เอาละครับก็กะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็หลังจากเก้าเก้าแล้วผมก็มีเวลาทำคลิปมากขึ้นนะไม่ต้องไปเร่งเวลให้ดูนะไม่ได้ไม่ใช่ดิไม่ต้องไปเร่งเวลให้มันรีบตันนะเพราะที่เวลนี่คือไม่ใช่อะไรเลยอยากมีแสงแค่นั้นแหละเหตุผลหลักๆคืออยากมีแสง ก็ก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆคนนะครับถามผมมาทั้งในแฟนเพจหรือบางทีก็คอมเมนต์ในคลิปบางคลิปว่าเฮ้ยตอนวอลผมใส่ของอะไรบ้างนะแต่ผมจะมาบอกให้ดูเลยว่ามีของอะไรบ้างคือแบบหมดเปลือกเลย ก็ก่อนหน้านี้ผมวอคือวอเล่นๆนะคือแบบไม่ได้ใช่เล่นๆนี่ก็วอจริงจังแหละแต่ยังไม่ได้แบบของแบบจัดเต็มด้วยไงแบบที่ครบทุกอย่างแล้วอะคือวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะครบแล้วแล้วผมก็เพิ่งไปทำ skill bad stun มาด้วยเมื่อประมาณ สักพักหนึ่งอะแต่ผมก็ไม่ได้ลองไปใช้ในวอนะส่วนใหญ่ก็โบเอาเดี๋ยวลองหลังจากนี้จะลองใช้ดูนะเพราะบางคนเขาก็ใช้กันครับสำหรับโบ Crusader เนี่ยเพราะว่า Crusader วิดน้อยนะมันจะทำให้ติด stun แล้วเราก็ฆ่าได้นะ ก็ของหลักๆเลยครับที่ต้องมีนะก็จะไล่ไปทีละส่วนเลยนะ จะ ในส่วนของหมวกครับอ่าถอดให้เลย หมวกที่ต้องมีผมมีหมวกทั้งหมดสามใบนะ นั่นก็คือหมวกแรกก็คือหมวกไปโกะนั่นคือมันเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนจะมีอยู่แล้วเหมือนเป็นสิ่งพื้นฐานนะเพราะแน่นอนครับพีทเนี่ยมันจะ ไม่สามารถ A ให้เราได้ตลอดอยู่แล้วและเรามีโอกาสที่จะโดนดิสสูงมากด้วยครับประเด็นหลักๆเลยนะ ก็ ควรใช้หมวกเปโกะ แล้วก็หมวกอ่ะอันนึงก็คือหมวกอลิสตีคนแรง สิบเปอร์เซ็นต์ บวก strength หนึ่งผมเลือกใส่เป็นการ์ดมาดุกนะเพราะว่า สถานะที่เราต้องใช้ยาเขียวแก้เนี่ยหลักๆเลยก็คือใบ้แล้วก็สถานะตาบอดใช่ไหมซึ่งถ้าเราใส่กันใบ้เนี่ยคือตาบอดแล้วมันยังแบบเฮ้ยมันยังมีโอกาสโบโดนแบบหน่อยนึงก็ยังดีแต่ถ้าใบ้นี่คือแม่งจบเลยทำอะไรก็ไม่ได้คือใส่มาดุกดีกว่าแล้วก็ตีคนแรงด้วย ก็ตอนแรกผมใช้เป็นหมวกขี้ครับแต่ผมได้ลองใช้หมวกนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ เป็นหมวกหมวกหาอะไรก็ไม่รู้มันทำให้ลดความเสียหายจากกึ่งมนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแล้วก็เพิ่ม เพิ่มอัตราการฟื้นฟูไว้ ไว้ธรรมดากับไว้สลิมอ่ะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะดูเหมือนน้อยครับแต่อย่าลืมนะอย่างเราเรามี skill นี้นะทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะ skill นี้ใช่ป่ะ ก็จะทำให้เราอ่ะ เพิ่ม มูลค่าของแบบไม่ใช่ดิเพิ่มปริมาณการปั๊มของเราเข้าไปได้อีกคือผมไปลองนะผมไปลองปั๊มเทียบเทียบกันอ่ะคือแม่งอ่ะจำนวนครั้งจำนวนขวดที่ปั๊มอ่ะมันเท่ากันเว้ยและเลือดเต็มแต่พอไปใช้ในวอลอ่ะ รู้สึกได้ว่ามันปั๊มน้อยลงจริงๆครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ผมเลือกใช้เป็นหมวกนี้ อ่ะมาดูส่วนต่อไปผมใช้เป็นผ้าปิดตากัน ตาบอดอ่ะอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมยาเขียวอ่ะคือเราอ่ะจะ จะเก็บไว้แก้ก็จะเมื่อตาบอดกับโดนใบคือถ้าเราใส่สองอันเนี้ยเราก็จะไม่โดนใบแล้วก็ไม่ ไม่โดนตาบอดละคือแต่ก็ต้องพกยาเขียวติดตัวไว้นะสักประมาณห้าเผื่อแบบบางจังหวะที่เราใส่เปโกะอย่างเงี้ยแล้วเราสวปไม่ทันเงี้ย อ่าเราอาจจะโดนใบได้เราก็ต้องกดแก้นะ อ่าแล้วก็ส่วนต่อไปเป็นส่วนปากครับอ๋อผมใส่เป็นเซตปีกดำนะผมก็เลยใส่ผ้าปิดปากก็ถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ใส่พวก ก็คงจะเป็นไปแหละครับที่ดีที่สุดนะเพราะว่ากันมนุษย์ อืมต่อไปก็เป็นเสื้อ ใช้เป็น chainmail ทองนะเพราะว่ามันทำให้ Magnum Blade แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะเหมือนกันนะแล้วก็ได้เลือดด้วยใส่เป็นม้าน้ำครับก็จริงๆในตอนนี้นะผมว่าควรจะมีเสื้อหลายตัวนะคือผมมี วิไอผมมีความคิดว่าผมจะซื้อเสื้อ ป่วนสัก สองสาม ตัวมาใส่อยู่เหมือนกันเพราะว่าแน่นอนครับแม่งเข้าไปข้างในเสื้อแตกยับบอกเลยว่ายับมากๆครับเสื้อ ก็ควรจะมีเสื้อสักสองตัวแต่คือผมเอาตรงคือ คือผมไม่อยากเลือดลดไงพอเปลี่ยนเสื้อแม่งเลือดมันจะน้อยลงอ่ะลองถอดให้ดู เนี่ยหายไปพัน หายไปพันหนึ่งเลยนะเห็นปะดูดิ หายพันหนึ่งเลยโคตรเยอะ เนี่ยมันไม่คุ้มไงคือถอดไปแม่งหายไปพันหนึ่งอะ เลือดหายไปพันหนึ่งนี่คือแบบเยอะมากนะ โดนแบบกัน damage ได้เยอะมากเลยพันหนึ่งก็ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่นะถ้าเปลี่ยนก็อยากจะทำเป็น chainmail ทองอีกอันนึงแล้วก็ใส่แต่มันก็อาจจะไม่คุ้มไงกับด้วยราคาของ chainmail ทองนะก็การ์ดพื้นฐานที่ต้องมีก็คือม้าน้ำครับ แล้วก็ Evil Dude อ่ะ Evil Dude อ่ะมันเป็นการ์ดที่ดีนะครับถ้าเกิดเราไม่โดนครูแทงอ่ะการ์ดมันจะเยี่ยมมากเลยแต่ถ้าเราโดน Crusader แทงนะแม่งโคตรแรงเลย Evil Dude อ่ะผมบอกเลยตายถ้าเกิดโดน Crusader แทงอ่ะ อ่าต่อไปก็โล่ครับแน่นอนครับกบแดงแล้วเนาะวันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าต้องใส่กบแดง แล้วก็เป็นอาวุธ เป็น สองไฮด้าใส่เป็นเฟมเบิร์กคือจริงๆผมมีทั้งเฟมเบิร์กมีทั้งเคมอนะแต่เคมอเป็นบวกห้าเพราะเคมอเนี่ยมันใช้เวลได้ด้วยแล้วก็เป็นสองไฮด้าคือบางคนสูตรคนอื่นอาจจะเฮ้ยหนึ่งไฮหนึ่งเหมืองแรงกว่าเว้ย ก็แล้วแต่ มันแล้วแต่สูตรคนนะแต่ผมว่าสองไฮด้าผมชอบสองไฮด้ามากกว่าผมก็เลยใส่สองไฮด้า ก็มัฟมัฟแน่นอนครับเลดิก คือผมว่ายังไงเลดิกก็ดีที่สุดสำหรับวอลนะถ้าเราไม่มีปัญญาไปใส่การ์ดบงการ์ดบอสใส่การ์ดคอกกิ้งมันก็ไม่เหมาะสำหรับ Knight นะเพราะว่า Knight แม่ง มุดไปแล้วทำอะไรได้อะ ใช่ป่ะก็อาจจะทำได้ไปฆ่าดงวิได้อยู่ดีนะแต่ Knight ยังไงมันก็ต้องเท damage ข้างหน้าอยู่แล้วเปรียบเสมือนตัวแท้งอะนะ อ่าโอเค ก็บูทครับหมาดำ เพราะว่าหมาดำเนี่ยเราคุ้มนะ เอช พี เราเยอะบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะเยอะมากนะ เดี๋ยวลองถอดให้ดู ผมผมเป็นบูททองเลยเดี๋ยว ลดไป สองพัน น่ะ เยอะนะ เลือดหายไป สองพัน แล้วก็ คลิปสองข้างเป็นใส่แมนติสครับ Knight ควรจะใส่แมนติสนะ เพราะว่าเหตุผลที่ใส่แมนติสบางคนถามไม่ใส่เห็ดได้ไหมใส่ได้แต่เพื่อนๆลองคิดดูนะแมนติสมันได้ strength สามเห็ดมันได้แค่ Vit สองอ่ะเพื่อนๆมาใส่แมนติสดีกว่าไหมแล้วเอาแต้มที่จะไปอัพ strength อ่ะไปอัพ Vit ดีกว่าไหมคือ คือ status อ่ะ มันได้สามกับสองมันก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าอะไรมันคุ้มกว่ากันนะใช่ป่ะยังไงสามก็ต้องคุ้มกว่าแล้วก็พลิกแพลงเอาใน status ของเรานะ แล้วก็อีกอันนึงที่ควรมีก็คือ มุด ที่ผมใส่เป็นลิงมุดเนี่ยก็เพราะว่าเฮ้ยคลิปแม่งโคตรแพงเลย คือคลิปมันแพงแบบ กี่ M วะเอ้ยคลิปมัน เจ็ดร้อย เค การมุดอีก M กว่าเบ็ดเสร็จเกือบ สอง เอ็ม ลิงนี่ร้อยกว่า K แล้วคือแน่นอนถ้าเราซื้อมาเองเราไม่กะขายนะเวลเก้าสิบใส่ได้ stat ด้วย strength อีกหนึ่งแล้วก็มุดเอามามุดได้ด้วยผมมองว่ามันคุ้มกว่านะตรงนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวหน้าที่ของ Knight หลักๆใน war ครับนั่นก็คือการรับ damage แทนเพื่อนการยืนแทนเพื่อนเข้าตัวแรกอะไรอย่างนี้ตัวแรกคือมันจะมันนะตอน war แล้วเดี๋ยวบางคนเอ้ยส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะบอกเฮ้ยพี่ถ้าของผมขนาดเนี้ย แล้วเอ้ยของพี่ของ ของพี่ขนาดเนี้ย แล้วผมอ่ะจะตีพี่ไหวหรือเปล่า ผมจะตีพี่ตายได้ไหมคือของอ่ะมันก็มีความต่างครับ มีความต่างมาก แต่ผมจะบอกเลยว่ายังไงอ่ะ การที่เราบุกเป็นกิลอ่ะหรือแบบทำอะไรเป็นกิลสามัคคีกันจังหวะดีๆอ่ะยังไงมันก็มีมีแบบมีผลมากกว่าของอยู่แล้วนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปลองตีให้ดูก็แล้วกัน มาเดี๋ยวผมจะลองเอาตีให้ดูนะก็ตัวที่ผมจะเอาตีอุ้ย แป๊บนึงเปิดก่อน อ่าใส่เป็น two hand เอ้ยเคอร์มอบวกห้าของผมนะสองไฮด้า ก็เดี๋ยวจะลองมาตีตัวผมที่ใส่ของประมาณนี้นะว่าจะโดน damage เท่าไหร่ เอ้าฮ่าอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งลั่นลูก เดี๋ยวตัวมันตาย โหหนึ่งพันนะอ่ะนี่โดนหนึ่งพันนะแบบของ full อ่ะอีกรอบหนึ่ง เก้าร้อยนะ คืออันนี้มันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ดาบอ่ะเดี๋ยวลองผมขอลองโบบ้าง เดี๋ยวปั๊มให้เต็มก่อน ผมลองโบบ้างนะ สามพันห้า คือ สามพันห้าร้อย นี่คือเขาไม่มีใน ไอ ดี นะในตัวนะคือไม่ไม่มีเลดิกไม่มีอะไรเลยนะ สามพันห้าร้อย ก็อันนี้เหมือนลองเปล่าๆก็เดี๋ยว ตอนนี้คนเขานอนกันหมดแล้วคนในกิล เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมยังไงเดีย เดี๋ยวรอเขาตื่นกันก่อนเดี๋ยวผมมาลอง test ให้แบบตัวที่มีของนะก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองโบให้ดูนะอันนี้ใน พี วี พี ของเขาก็ใส่เป็นกบแดงกันฟอสเลดิกนะปกติหมวกขี้นี่ผมใส่เคมอ เดี๋ยวลองแมกนัมเบสระโบ โอ้ย พันสามอ่ะประมาณพันสามนะคือตอนนั้นเขาโบผมประมาณพันหนึ่งคือผมไม่แน่ใจนะไม่ไอ้นั้นตัวผมอีกตัวหนึ่งตัวเพื่อนผมที่เลิกเล่นไปแล้วโบผมประมาณพันหนึ่ง damage มันจะต่างกันประมาณเนี้ยสามร้อยใน พี วี พี ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าแบบใน Guild War เนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนอันนี้ก็ต้องไปลองดูนะผมไม่แน่ใจแต่ใน พี วี พี เนี่ยก็เห็นให้เห็นละ ส่วนตัวเนี้ยเขาเลเวลแปดสิบแปดนะผมให้ดูใน Guild War ในกิลที่เขา on อยู่เลเวลแปดสิบแปดนะส่วนตัวเพื่อนผมเลเวลแปดสิบห้า ก็ไม่ค่อยต่างกันมากเรื่อง stat นะส่วนดาบเราตอนนั้นใส่เคมอบวกห้าด้วยนี้ก็ใส่เคมอบวกห้ามีของแค่นี้ก็โดนเบาแล้วครับไม่ต้องคิดมากนะ ก็เดี๋ยวลองโบฮันเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกก่อน ก็เดี๋ยวขอโบทีนะ อ่าแมกนัมเบสแล้วโบ เนี่ยฮะเราโบ สามพันไม่ต้องขอโทษ ไม่เป็นไร เราโบเขาทีละสามพันนะอันนี้คือฮันเขาไม่มีเขาไม่มีกบแดงแล้วก็อาจจะไม่ได้อัพวิท ก็จะประมาณนี้แหละครับก็ส่วน damage ใน Guild War อย่างที่บอกไปผมไม่แน่ใจนะว่า damage ใน Guild War มันเท่าไหร่ ก็ใน พี วี พี ผมก็มาลอง test ให้ดูแล้วและส่วนของไหนใน Guild War ที่จำเป็นเนี่ยผมก็บอกไปคร่าวๆแล้วยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย